นะคะวันนี้ก็ ทางโรงเรียนนะคะได้จัด กิจกรรมนะคะเป็นกิจกรรมลูกเสือนะคะ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนพระราชประสงค์บ้านทรายขาว ได้จัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นปีแรกที่จัดภายในโรงเรียนค่ะ มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม แบ่งเป็นลูกเสือสำรองจำนวน ยี่สิบสอง คน ลูกเสือสามัญจำนวน ห้าสิบสอง คน ผู้กำกับและรองผู้กำกับลูกเสือ จำนวน สิบสอง คน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกทักษะทางลูกเสือให้กับนักเรียนค่ะ สำหรับกิจกรรมในภาคเช้านั้นจะเป็นกิจกรรมเดินทางไกล นักเรียนจะได้เรียนรู้และศึกษาเส้นทางธรรมชาติ โดยมีกิจกรรมบันทึกชื่อสัตว์ป่าที่พบเห็นตามจุดต่างๆ ระหว่างการเดินทาง และมีสองกิจกรรมฐาน นั่นก็คือ หนึ่ง กิจกรรมฐานสัมผัสและรับรส และ สอง กิจกรรมลอดซุ้มเสือ สำหรับในช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมบุกเบิก แบ่งเป็นสี่ฐานการเรียนรู้สำหรับลูกเสือสำรองได้แก่ หนึ่ง ฐานเดินทรงตัว สอง ฐานกระโดดเชือก สาม ฐานโยนบอล และ สี่ ฐานลำเลียงน้ำ ซึ่งแต่ละฐานจะมีการสอนงานทั่วไปเสริมให้ด้วยค่ะ ในส่วนของลูกเสือสามัญนั้น ได้แบ่งเป็นสี่ฐานการเรียนรู้เช่นกันได้แก่ หนึ่ง ฐานผูกกากบาท สอง ฐานผูกทะแยง สาม ฐานผูกประกบสอง และ สี่ ฐานผูกประกบสาม เมื่อเรียนรู้ครบทุกฐาน ลูกเสือเนตรนารีจะต้องสร้างชิ้นงานคือเสาธงลอยให้สำเร็จ บรรยากาศในการจัดกิจกรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งบรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการค่ะ